ครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่10พฤษภาคม2568ครับพี่น้องสุภาพฟาร์มครับ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องฝนตกลิ้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนตกมาแล้วตั้งเมื่อคืนแล้วครับ คลายร้อนครับ สุดยอดเลยครับ นี่ใกล้บรรยากาศ ปล่อยงัวจนหญ้าครับ หญ้ากำลัง ขึ้นกำลังโป่งครับ ฝนลูกเขากำลังเกิด เหียถิ่มเครื่องนึง สังเกตเบิ่ง รถเจียวมาตีก็จำมันตีเล่นแล้วครับ มันบ่คือสมัยเก่าเฮาเอาเจียวมือเด้ครับ เจียวเอาได้สูงว่างครับอันนี้เหียถิ่มเครื่องนึง เพราะมันได้หน่อยละ ถ่ายบรรยากาศสวยๆเบิ่งเด้อพี่น้องนะ สุดยอดครับ ถ่ายเล่นไปอะพี่น้อง บ่มีเวียกก็ถ่ายเล่นแหละครับคันบ่ได้ไปไส ครับ ครึ้มเบิดมื้อครึ้มจัก3มื้อนะครับ เพราะว่ามื้อวานมันแดดร้อนแดดไหม้ครับ เอา ตกอีหลี กันร้อนๆแล้วเอาแม่นโลด งัวอยู่คนละหม่องครับพี่น้อง เอาปล่อยเนาะปล่อยหาอย่างให้กิน ตกก็ดียังมีหญ้า แห้งแล้งหลายปีนี้ จะเอาไว้ จักเดือนหนึ่งบุล่ะปล่อยงัวกินหญ้าแล้วกัน จั่งสิไถ บ่ฟ้าวหรอกครับฟ้าวไปหยัง ข้าวโลละบาท ชาวนาบ่มีสิทธิ์รวยหรอกครับ พ่อค้าคนกลางนั่งอยู่ตลาดมันรวยครับ เฮ็ดโลดเฮ็ดให้ตายก็บ่รวยครับ ส่ำเฮ็ดให้เขา ครับ นี่ครับ แม่ลูกครับ ลูก6-7 เดือนกินหญ้างอมๆดีดีครับเครื่องดำเครื่องบด คอขาดำ มือเรื่องย้อนอ่อนต้นนี่ดีครับพี่น้องแดงเข้ม แดงจนแสบตา โอ้พี่น้องนะมีขวนอยู่หม่องนึงครับ กลางหลัง เม็ดแล้วเม็ดละเม็ด10แล้ว ถามแยกมาแล้วล่ะครับ คอมเมนต์มาแล้วล่ะเน้นโทรเด้อพี่น้องเด้อโทรซะ คอมเมนต์ผมก็บ่ ใครได้เบิ่งดอกทั้งเที่ยไปหันไปนี่ขับรถครับ บ่ใครเบิ่ง แต่เรียงไลน์เรียง Facebook ผู้ขอไลน์ขอ Facebook มาก็ได้ผมก็บ่ผมบ่ใครเหรียญเด้อครับผมบอกตรงๆผมคร้าน ยากไปหันไปนี่ เสียก็ดีอยู่ดอกครับ ผมบ่ใครมักเล่นครับเฮ็ดแนวอื่น มีแนวเฮ็ดหลายกว่านั้น ครับ เสียส่งมา เสียบ่นงเมาเหล้านอนขวดขวดเหล้าอยู่ก็ส่งมาให้เบิ่งส่งมาอย่างไร้สาระครับ ที่กินที่ฉี่ก็ส่งมา โอ้ เบียร์ก็เลยบ่เป็นบ่แบบสนใจเบิ่ง Facebook ปานใด นั่นล่ะ นี่ครับแม่ครับความสูง130บวกลบครับ ลูกตัวที่สองครับเขาออกฟาตุลีเลยเครื่องดำเครื่องโบดด้วยพี่น้องรับประกันแข้งขาให้15 มื้อครับ เปิดราคาไว้แม่ลูกนี่ 16,500ด้วยครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ สนใจก็เน้นโทรครับโทรเลยครับคุยกัน บอกกันสามคำหาคำจบครับนั่นแหละ ครับหางก็ถือว่าบ่เขินมันได้หรอกครับเลยขอเข้า นมซีบ่มีติง นมดีน้ำนมดีให้ลูกดีครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายกินง่าย ปากง่ายๆนี่ครับแขวเต็มปาก ตำรวจ เลี้ยงซ้ำนี่แหล้วพี่น้องเลี้ยงง่าย ผมอดเอาอยู่ผมสั้นใจผมบ่แยกอยู่นี่ ผมอยากให้มันไปนำกันมันแล้วมันจบ ครับ แยกตัวหนึ่งกับฆ่าตัวหนึ่งในห้องบ่ๆอีก เหลือตัว ลูกก็ยังกินนมอยู่ครับนมไข่ๆตึงๆอยู่ครับ16,500ครับโทรมาคุยกันครับ ครับนั่นละ นี่ เอาถ่ายเล่นไปได้อพี่น้องเบิ่งเล่นๆไปเพื่อว่ามันเด้อ นั่นละ เบิ่งเล่นไป ครับ บ่ไปหยังบ่ว่ากันครับมักบ่มักกับ ผ่านไปก็ได้ครับ บ่ต้องมาซีเรียส มันก็ถ่ายเล่นอยู่จั่งซี้ล่ะซุมื้อจั่งซี้ล่ะครับ บ่ได้ยากครับ เฮ็ดเองลงเองขายเองครับส่งเอง อ่ะขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ